เรื่องราวสุดหลอนค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของรินดา หญิงสาวผู้ชื่นชอบของเก่า และของสะสมวินเทจ เธอมักจะใช้เวลาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ไปกับการเดินเลือกซื้อของตามตลาดนัดมือสอง หรือร้านขายของเก่าเล็กๆทั่วไป วันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังเดินสำรวจ ร้านขายของเก่าแห่งหนึ่งในย่านชานเมือง สายตาของเธอก็สะดุดเข้ากับสร้อยจี้รูปดอกพิกุลที่วางอยู่บนถาดกำมะหยี่สีแดงเก่าซีด มันเป็นสร้อยเงินเก่าแก่ที่ดูขลัง ตัวจี้แกะสลักเป็นรูปดอกพิกุลเล็กๆอย่างประณีต แต่มีรอยคล้ายสนิมก่อกินเป็นจุดๆ และเมื่อรินดาหยิบมันขึ้นมา เธอก็รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แล่นเข้าสู่ปลายนิ้ว พร้อมกับภาพบางอย่างที่ฉายวูบเข้ามาในความคิดเป็นภาพของหญิงสาว ในชุดไทยโบราณที่กำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด สร้อยเส้นนี้สวยดีนะเจ้าคะ เสียงของเจ้าของร้าน หญิงชราผู้มีใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น และดวงตาที่ลึกโหลกล่าวขึ้น แต่ไม่แนะนำให้ซื้อหรอกนะ มันมีเจ้าของแล้ว รินดาไม่ได้ใส่ใจคำเตือนนั้น เธอรู้สึกถูกดึงดูดเข้าหาสร้อยจี้เส้นนี้อย่างประหลาด เธอตัดสินใจซื้อมันมา แม้ว่าเจ้าของร้านจะพยายามห้ามปราม และไม่ยอมคิดเงินก็ตาม ทันทีที่รินดากลับถึงบ้าน เธอก็สวมสร้อยจี้พิกุลทันที ความรู้สึก เย็นยะเยือกที่เคยสัมผัสในตอนแรกหายไป มีเพียงความอบอุ่นประหลาดที่แผ่ซ่านเข้ามาในกาย แต่แล้วอาการแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น คืนนั้น รินดานอนไม่หลับ เธอได้ยินเสียงเพลงไทยเดิมที่แผ่วเบาและโหยหวนดังแววเข้ามาในโสตประสาท เสียงนั้นไพเราะ แต่กลับเต็มไปด้วยความรวดร้าวและอาลัยอาวรณ์ราวกับเป็นเสียงเพลงที่บรรเลงจากห้วงลึกของดวงวิญญาณ และเมื่อเธอหลับตา ภาพของหญิงสาวในชุดไทยโบราณที่เธอเคยเห็นวูบหนึ่งที่ร้านของเก่า ก็ปรากฏชัดเจนขึ้น ในความฝัน หญิงสาวผู้นั้นกำลังร้องไห้ พร้อมกับร่ายรำอย่างช้าๆ แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน ทุกวัน หลังจากนั้น อาการของรินดาก็เริ่มแย่ลง เธอเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย คล้ายคน อดหลับ อดนอน และมักจะได้ยินเสียงเพลงไทยเดิมนั้นดังแว่วเข้ามาตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน บางครั้งเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลัง หรือสัมผัสเส้นผมของเธอเบาๆ แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบใคร วันหนึ่ง ขณะที่รินดากำลังยืนอยู่ หน้ากระจกแต่งตัว เธอก็สังเกตเห็นบางสิ่งผิดปกติ เงาในกระจกของเธอ ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวเธอ อีกต่อไป เงาในกระจกนั้นดูผอมแห้งกว่าปกติ ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาแดงก้ำราวกับเพิ่งผ่านการร้องไห้อย่างหนัก และมีรอยช้ำประหลาดปรากฏอยู่บนลำคอ รินดาพยายามขยับตัว แต่เงาในกระจกไม่ได้เลียนแบบการเคลื่อนไหวของเธอ มันยังคงยืนนิ่ง จ้องมองมาที่เธอ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธแค้น และที่คอของเงาในกระจกมีสร้อยจี้พิกุล เส้นเดียวกันกับที่รินดาสวมใส่อยู่ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นจากเงาในกระจก เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในโสตประสาทของรินดา พร้อมกับรอยร้าวเล็กๆ ที่ค่อยๆปรากฏขึ้น บนผิวกระจก รอยร้าวเหล่านั้น ขยายตัวอย่างรวดเร็วเป็นใยแมงมุมปกคลุมทั่วทั้งบาน รินดากรีดร้องสุดเสียง เธอพยายามวิ่งหนี แต่ร่างกายของเธอไร้เรี่ยวแรง เธอได้แต่ยืนตัวสั่นเทา จ้องมองเงาในกระจกที่เริ่มขยับ มือเรียวยาวที่เต็มไปด้วยรอยช้ำ เอื้อมมาแตะที่ผิวกระจก ราวกับจะทะลุออกมาจากอีกโลกหนึ่ง แล้วจู่ๆกระจกก็แตกกระจายออก พร้อมกับลมหายใจเย็นยะเยือกที่พุ่งออกมาจากกรอบกระจกนั้น กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพ คลักคลุ้งไปทั่วห้องจากความมืดมิด เบื้องหลังกระจกที่แตกละเอียด ร่างของหญิงสาวในชุดไทยโบราณค่อยๆปรากตัวขึ้น เธอคือหญิงสาวในความฝันของรินดา ใบหน้าของเธอซีดขาว จนเกือบเป็นสีเขียว ดวงตาแดงก่ำเปี่ยมด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น มือของเธอยังคงจับสร้อยจี้พิกุลที่อยู่บนคอของรินดาอย่างมั่นคง ราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของเธอ แก มาเอาของของฉันไป เสียงแหบพร่าเย็นยะเยือก ดังขึ้นจากริมฝีปากของหญิงสาวโบราณ นี่คือคำสาป คำสาปแห่งความรักและความแค้น หญิงสาวโบราณเล่าถึงเรื่องราวของเธอ เธอคือมณีจันทร์ หญิงสาวผู้ถูกคนรักทอดทิ้งในวันแต่งงาน เพียงเพราะชายผู้นั้นหลงไหลในความมั่งคั่ง และเลือกที่จะไปแต่งงานกับหญิงสาวที่ร่ำรวยกว่า มณีจันทร์เสียใจอย่างสุดซึ้ง เธอใช้สร้อยจี้พิกุลเส้นนี้เป็นสื่อกลางในการสาปแช่งชายผู้นั้น และผูกวิญญาณของเธอไว้กับสร้อย เพื่อให้เธอสามารถตามหลอกหลอนผู้ที่ครอบครองสร้อย และทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เธอได้รับ และตอนนี้รินดาคือผู้ที่ถูกคำสาปนั้น ครอบงำแล้ว เธอต้องแบกรับความเจ็บปวด และความแค้นที่มณีจันทร์เคยได้รับ สิ่งสุดท้ายที่รินดาจำได้ คือดวงตาที่เต็มไปด้วย ความอาฆาตแค้นของมณีจันทร์และเสียงหัวเราะแหบพร่าของเธอ ที่ดังก้องอยู่ในโสตประสาท พร้อมกับความรู้สึกเย็นไปทั่วร่าง เมื่อมณีจันทร์ค่อยๆ โน้มตัวเข้ามาใกล้ ราวกับจะหลอมรวมร่างของเธอกับรินดา หลังจากนั้น รินดาหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบเธออีกเลย บ้านของเธอยังคงเงียบสงบ แต่ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด บางครั้งก็มีคนได้ยิน เสียงเพลงไทยเดิมที่โหยหวน ลอยออกมาจากบ้านหลังนั้น และหากใครได้มองเข้าไปในกระจกบานเก่าในห้องนอนของรินดา พวกเขาจะเห็น เงาของหญิงสาวสองคน ยืนอยู่คู่กัน คนหนึ่งมีใบหน้าซีดเผือด อีกคนหนึ่งมีแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และที่คอของทั้งสอง ก็มีสร้อยจี้พิกุลอาถรรพ์แขวนอยู่ ทุกเรื่องราวที่เล่ามา มีส่วนที่เป็นจริงอยู่เสมอ และบางทีเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ได้จบลงแค่ในคลิปวิดีโอ ถ้าคุณอยากรู้ว่ายังมีเรื่องลี้ลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในเงามืดอีกบ้าง อย่าลืมติดตามเราในครั้งหน้า แล้วคุณจะรู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรที่คุณไม่เคยเห็นอีกเยอะ